สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ขอนำเสนอ สุนัขพันธุ์เล็ก ที่มีร่างกายขนาดปานกลางหน้า
Schau mal, schau mal.
สั้นและย่น
Hoi, du.
มีชื่อว่าปัก
Ja, suchen nun da.
Haben Sie schon? Wirklich? Wow. Wo Steinpilz? Hast du Steinpilz?
สวัสดีครับ
ไหนเนี่ยเอ่อมาโลนี่
Aber Steinpilz, eine Steinpilz.
Ja, eine.
Wow.
Ja, ich habe.
So hey, super.
Schau mal, schau mal.
Ganze Familie.
สามคนพ่อแม่
Ja.
ลูกช่วยกัน
Sehr schön, schau mal. Miteinander arbeiten.
สามัคคีช่วยกันทำงาน น่ารักมาก ตัวสีเทานี่คือพ่อนะ
Papi sind schauen, Papi.
คะ ตัวสีดำนี่คือแม่
Mami, Mami.
Man sagt, der Steinpilz ist äh, die Nägel sind fliegen.
แต่ตัวสีน้ำตาลนั่นคือลูก สวัสดีครับ ผมมารายงานตัวครับ ผมคือป๊าปิ ฉันคือมามิ ส่วนลูกไม่ได้สนใจอะไรเลย
Ja.
แทะไม้อยู่ เดี๋ยวเราก็ต้องไปช่วยลูกกันละมาแม่ เร็วๆเข้าเถอะ
Ja, mega, mega schön. Wow. Ja, mit dem Auge, Auge.
ลูกก็แทะไม้อยู่ สงสัย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยยำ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 อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก ใครจะมากินอร่อยมากเลยฮะ พ่อมาสำรวจดูทำอะไรล่ะลูก แม่ไปไหนอะไม่รู้ หนูไม่รู้
Sie auch wohnen in Herisau.
ไม่รู้ได้ยังไง
Nein, Sankt Gallen
Aha.
und ich von Sankt Gallen letztes Jahr äh, umziehen in Aargau.
Aha.
Ja, ich bin auch am Besuch.
มาแล้ว
ช่วยกันนะ
ฮึบช่วยกัน
Schau mal, schau mal, schau mal.
ฮึบช่วยกัน ฮึบช่วยกัน ฮึบช่วยกัน
Schau mal da.
พ่อแม่ลูกน่ารักมากเลย ทำงานช่วยกันนะครับ ช่วยกันหาม หาม หาม
จะเอารูปส้มโอบ้านเราให้เขาดู
สามัคคีคือพลัง หามไป เดี๋ยวก็หามกลับ ฮุบละฮุบ พ่อบอกฉันเอาตรงปลายก็ได้ แม่บอกส่วนนี้ของฉันส่วนนี้ของฉัน ลูก มามีมามี หนูอยู่ข้างซ้ายค่ะหนูอยู่ข้างซ้ายค่ะ อย่าเอาไปไกลอย่าเอาไปไกล
เราก็มาเราก็มาเรา
สนุกสนานเฮฮามากเลยครอบครัวนี้ ครอบครัวปัก ทำอะไรก็ทำด้วยกัน ทำพร้อมกัน ห้ามไปห้ามไป
Wie lange sind Sie hier in Ferien?
ห้ามไปเลย โอ้ลูกพ่อแข็งแรงมากเลย
Erst gekommen?
ให้พ่อทำมั่ง
Sie hat
เอาไหม เอาไหมลูก พ่อช่วยพ่อช่วย อ่า เหนื่อยแล้วพ่อ เออเหนื่อยแล้วเหรอแม่ก็ไปด้วย หายไปทั้งหมดสามตัวเลย หายไปไหนเหนื่อยเล่นเหนื่อยแล้วเอาวิ่งกลับมา เป็นความน่ารักของสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ